สวัสดีครับทุกคนมาดู เขาประเด็นด่วนนะครับ เขาที่อำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับนั่นท่วมมาแล้วนะครับ วันที่ 5 เมื่อวานนะครับ มีชาวบ้านเขาออกมา ดูหนังที่อำเภอรามันนะครับ มาดูกันเลยครับผลเยอะไหมนะครับ ในอำเภอรามันนะครับมาดูครับทุกคน ฝากกดติดตาม ฝากแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับ